โอเค ต่อนะคะในเรื่องของมรรค8 Coaching with Love นี้เน้นมรรค มีองค์ 8 เป็นหลักการใหญ่ได้แก่ 1 สัมมาทิฏฐิคือต้อง ปรับความเชื่อปรับความเห็นต่างๆให้เป็นสัมมาไม่ใช่จะเอาแต่รวย จะเอาแต่ชนะคนอื่นอยากรวยอย่างคนอื่นจนลืมเรื่องของทานศีลภาวนาหรือขาดเมตตาต้องได้สมดุลระหว่างทางโลกกับทางธรรม 2 สัมมาสังกัปโปสัมมาสังกัปปะคือตั้งปณิธานตั้งวิสัยทัศน์ให้เป็นสัมมาคือออกจากกามออกจากวัฏสงสารไม่ใช่เป็นคนรวยเป็นคนดังมากไปแบบนั้น คนเราเกิดมาอายุสั้นนั้นมาเร่งสะสมอริยทรัพย์บำเพ็ญบารมีไปด้วยทำงานไปด้วยรู้จักพอเพียงและแบ่งปันตามคำสอนของหลวงพ่อ 3. สัมมาวาจาคือฝึกการพูดจาแบบปิยวาจาใช้เทคนิค positive approach ใช้ appreciate inquiry ให้มากให้กำลังใจเสริมพลังไม่ใช่ด่ากันแซวกันหนักๆแบบสังคมตอนนี้วาจา ต้องสร้างกำลังใจให้กันไม่ใช่ดับความหวังกันนะ 4. สัมมากัมมันตะคือทุกอิริยาบถทุกกิจกรรมอย่าลืมดูกายดูใจเจริญอานาปานสติภาวนาหรือบวชอยู่กับงานเจริญสติทุกเวลา 5. สัมมาอาชีวะคือทำอาชีพที่ไม่เบียดเบียนใครไม่โกงไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงานทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ดูแลพ่อแม่ให้ดีดูแลครอบครัวให้ดีไม่ใช่บ้างานจนขาดสมดุลชีวิตครอบครัว 6. สัมมาวายามะคือขยันขยันตั้งเป้าแล้วทำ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 สตีฟ จ็อบส์ใช้คำว่า focus นี่แหละขยันไม่อ้างโน่นอ้างนี่แล้วเลิกทำข้อ 7 สัมมาสติคือ ที่มันผิดหวังในชีวิตก็เพราะไม่ฝึกสติ จะหาทางลัดหาเครื่องผ่อนแรงมาหาโค้ชชี้ทางรวยแบบลัดๆโดยไม่มองสังคมเลยรวยก็ต้องรวยแบบมีเมตตามีน้ำใจด้วยนะ ถ้ามีเศรษฐีที่ไร้คุณค่า รวยแล้วใจดำเยอะแยะเต็มโลกไปหมดจนโลก เรามีเศรษฐีที่ไร้คุณค่ารวยแล้วใจดำเยอะแยะเต็มโลกไปหมดจนโลกเกิดวิกฤตทางธรรมชาติไปแล้ว 8. สัมมาสมาธิคือทำจิตให้ว่างๆว่างอย่างต่อเนื่องซึ่งจะทำแบบนี้ได้ก็ต้องกลับไปฝึกให้มรรคทั้ง องค์ 8 นี้มีสโมทานมาจากคำว่า simultaneous คือพร้อมๆกันทั้ง 8 นี้เอง หลักการข โค้ชคือจิตว่าง ไม่เกิดกิเลส เหล่าเอี้ยปอห่อ กตัญญูกับผู้มีพระคุณ เศรษฐีบอกว่า ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณบุญ ขอบคุณกรรม ภาษาจีน เหล่าเอี้ยปอห่อ แปลว่า ขอให้เทพเจ้าคุ้มครอง เหล่าเอี้ยปอห่อนะคะทุกคน ต่อไปเครื่องมือของ Coaching with Love นะคะ เครื่องมือ Coaching with Love แบบต่างๆ นั้นมีมากมาย ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเครื่องมือบางชนิดที่โค้ชควรรู้จักดังต่อไปนี้ Grow G R O W เครื่องมือแรกนี้เป็นแนวคิดพื้นฐานในการโค้ชที่รู้จักกันดี Grow เป็นโมเดลตั้งคำถามเพื่อ
รู้ แต่หน้าร้อนนี้คุณจะ
ให้ได้
ใหม่ดาวนี่ Summer Cool ปกป้องกลิ่นเหงื่อ 24 ชั่วโมงหอมสดชื่นหอมเอาอยู่กู้ทุกหน้าร้อน
ผลลัพธ์ที่ต้องการตามรูปแบบการโค้ชทั่วไปซึ่งประกอบด้วย ตัวแรก G Goal เป้าหมายเริ่มต้นด้วยการถามคำถามที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายในการโค้ช
ดาวนี่
เมื่อก้าวสู่ประเภทสมาชิกพรีเมียมคุณจะได้ปลดล็อกประสบการณ์การฟังที่ดีขึ้นกว่าเดิมพรีเมียมหมายถึงการข้ามแบบไม่จำกัดแม้บนมือถือพร้อมด้วยการฟังแบบออฟไลน์ให้คุณดาวน์โหลดและพกเพลงติดตัวไปได้ทุกที่เลือกเล่นเพลงไหนก็ได้ตามต้องการบนทุกอุปกรณ์
ว่าเพื่อบรรลุเป้าหมายอะไร 2 R Reality สภาพจริงตั้งคำถามต่อก็คือ ข้อเท็จจริงของเรื่องนั้นๆเป็นอย่างไรมีอะไรบ้าง O Option ทางเลือกตั้ง คำถามเพื่อให้ลูกโค้ชคิดหาทางเลือกในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
และฟังเพลงทั้งหมดแบบไม่มีโฆษณาคั่นยินดีต้อนรับสู่รูปแบบใหม่ในการฟังเพลง
W Will ลงมือทำตั้งคำถามเพื่อให้ลูกโค้ชบอกวิธีการ
อัปเกรดเป็นพรีเมียมใช้ฟรี 1 เดือนแตะแบนเนอร์เพื่อดูเพิ่มเติมได้เลย
ขั้นตอนระยะเวลาและแนวทางต่างๆ ที่จะกลับออกไปลงมือทำด้วยตัวของตัวเอง เราว่านะ เมื่อกี้อะค่ะ โฆษณาเนี่ยค่อนข้างสูสีไปกับเสียงเราเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะย้ำตรงนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ